เด็กที่จบชั้นประถมนะครับจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกครับว่าจะไปเรียนมัธยมต่อที่โรงเรียนอื่น หรือจะต่อที่มัธยมสาธิตนะครับก็คืออีกฝั่งตรงข้ามแค่นี้เองนะฮะเราจะไปดูกันครับว่าหลักสูตรที่นั่นเนี่ยเขามีการเรียนการสอนแล้วมันต่อเนื่องจากชั้นประถมยังไง
ระบบ English Program มีสอนทั้งวิชาพื้นฐานและวิชาหลักภาษาอังกฤษทำให้เด็กๆได้ฟัง พูด คิด และสร้างสรรค์ได้เหมือนเรียนในต่างประเทศ
What is the price for this one?
Uh, it's about, I think it's about twenty thousand. I mean, obviously we don't know the price so far of this one.
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
So how is teaching English here at Suan Sunandha Demonstration School different from other places in Thailand?
Uh, I think um, Suan Sunandha has maybe the smartest young students in the country.
I see. โอ้โห เด็กที่นี่ครับฉลาดที่สุดในประเทศไทยเลย โอ้โหจริงป่ะน้องจริงๆป่ะเนี่ย โอเค thank you อาจารย์ไรอันขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
Thank you very much.
โอเคครับ Bye guys. โอ้โห น้องๆมหนึ่งในห้องนี้นะครับ บอกบอกเลยว่าน่ารักมาก ๆ เลย อู้ การพูดในที่ชุมนุมชน การพูดในที่ชุมชน public speaking โอ้ เข้าไปเลยดีกว่า So, uh, Ajahn, this class I see from in front of the class is public speaking, right?
Uh, this is our special club, yeah?
Mm-hmm.
Now we study as speaking, but public speaking is an extra activity we have also as extra club,
Right. Yes. Mm.
so students can practice also
I see.
speaking in public, yeah.
Okay, that's very essential. Thank you, Ajahn. I'll leave you with the class. ขอบคุณครับ
Thank you very much. ขอบคุณนะคะ
การเรียนของที่นี่นอกจากหลักสูตร สอง ภาษา และหลักสูตรชาววังแล้ว การเรียนการสอนยังเป็นแบบบูรณาการวิชาที่หลากหลาย ลงไปในกิจกรรม การจัดงานทั้งในและนอกโรงเรียนทำให้เด็กๆเกิดทักษะ และความรับผิดชอบในทีมและตัวเองอย่างเต็มที่
สำหรับเด็กๆที่ตัดสินใจเรียนสายสามัญแล้วนะครับ แน่นอนที่สุดว่าเขาก็ไม่ได้ว่าจะจบตรงนี้ไปแล้วไปทำงานอะไรทันทีนะครับเขาก็หวังที่จะเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาครับ แต่วันนี้ครับเราจะมาดูน้องๆมัธยมสาธิตสวนสุนันทานะครับว่าพวกเขานั้นเรียนการทำอาหาร ส่วนหนึ่งก็เพื่อมาประกอบการเรียนแบบบูรณาการในการเรียนของพวกเขาที่โรงเรียนแห่งนี้นั่นเองครับ นี่ใช่ไหมเอาไหนดี แตงกวาก็ได้นะคะ อร่อยมากนะครับ อันนี้ก็คือน้องๆกลุ่มหนึ่งอยู่ที่มอยู่มสองใช่ไหม นะครับถัดไปอีกนิดนึงเนี่ยน้องๆชั้นมสามก็ทำอยู่เหมือนกันอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราตามกันต่อนะเรียนไปเล่นกับพวกนี้ก่อนสวัสดีเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูหลุมให้พี่เต้ รับประทานกันค่ะ ส่วนผสมของไส้นะคะ ก็มีน้ำมัน แล้วก็รากผักชี
เป็นแบบฉบับวังแท้ๆเลยป่ะ ใช่ไหม
ต่อไปก็จะเป็นการทำไข่ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเราได้ตัว ห่อแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องทำให้มันเป็น verb to ห่อแล้วเป็นกริยาในการใส่มันเสร็จปุ๊บนี่ เสร็จแล้วทานได้เลยป่ะ
ทานได้เลยแต่ว่ามีน้ำจิ้มด้วย
มีน้ำจิ้มด้วยเหรอโอ้โหต้องขอสักนิดนึงก่อนนะครับนี่ อร่อยมากๆเย้ เราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมา
สวนสุนันทาเป็นสง่าขึ้นชื่อลือชาเพราะความดีเด่น
เมื่อเกิดน้ำท่วมครับ จะเกิดความลำบากแก่ชาวบ้านอย่างมาก